ช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Top Golf Mega City บางนานะครับ วันนี้นะครับอยู่กับโปรไวครับ สวัสดีครับโปรไว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ้าววันนี้เราก็มีโปรสาวสวยนะครับมาแนะนำในมือถือพัตเตอร์แบบนี้นะครับที่กรีนพัตแบบนี้ วันนี้โปรไวมีเทคนิคอะไรมาแนะนำให้ท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีเทคนิคการนับควบคุมจังหวะในการพัตค่ะ
อืมจะบอกว่าจังหวะเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากนะ
สำคัญมากเพราะว่าเป็นการควบคุมระยะทางในการพัต
เนาะ อืม
ที่ส่วนใหญ่พัตอาจจะพัตลั่นหรือพัตไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยใช่อาจจะเป็นที่จังหวะ
อ่าอ่า ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะบอกเลยว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยคงเคยเกิดปัญหาอยู่แล้วก็คือในเรื่องการพัตบางทีคือกอล์ฟก็มีการพัตก็มี speed ถูกไหม
ใช่ค่ะ
speed การพัตถ้าเข้าใจง่ายๆเหมือนการตีกอล์ฟอ่ะคุณตี speed เร็วลูกมันก็ไกลกว่า speed เบาเหมือนกันครับ
ต้องค่ะ
putting นะครับในการที่ stroke เนี่ยนะครับอ่าในโปรไว stroke นะไหน speed ช้า
สปีชา
อ่านี่คือช้าเห็นไหมครับนะพอ speed เร็ว tempo เร็วเนี่ยเป็นไงฮะอ่ะเห็นไหมจะบอกว่าสองอันเมื่อกี้ถ้าเราพัตสองแบบนี้ลูกที่วางไปพัตแบบเมื่อกี้ระยะต่างกันแน่นอน
ต่างกันค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้โปรไวมีเทคนิคมาแนะนำในเรื่องเรียกว่า tempo ที่ดีในการพัตจะเป็นยังไงครับที่เหมาะสมจะเป็นยังไงบ้างครับแนะนำได้เลยครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ จังหวะการพัตนะคะมันจะต้องเหมือนกันทุกครั้ง
อืม อืม
ง่ายๆ
อืม
ตามสไตล์โปรไวอยู่แล้วก็คือหนึ่งและสองและสาม
อืมเหมือนเต้นลีลาศยังไงไม่รู้นะหนึ่งและสองและสาม
หนึ่งและสองสาม หนึ่งและสองและสามไม่ใช่นะคะ
<laughs> ครับ
หนึ่งและสองและสามเป็นยังไงหนึ่งคือเราจด
อ่า
setup ที่ลูกใช่ไหมคะ
ครับ
สองคือ top ของ
อืม
ของสวิงสามคือการเคลื่อนจนจบ
follow through อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้หนึ่งและสองและสาม
อืม
หนึ่งและสองและสาม
แสดงว่าต้องมีคำว่าและด้วย
และค่ะ
อ่านี่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเราจะนับแบบง่ายๆเลยหนึ่งและสองและสามมันจะเป็นการดึงจังหวะให้เรามีจังหวะในการ
ใช่
pause นิดนึงแต่เกิดเราหนึ่ง
เหมือนเมโทรโนม
สอง สามมันจะเร็วขึ้นอ่าเหมือน่
ใช
นี่นะฮะเหมือนเทคนิคในการเล่นนักกอล์ฟของระดับโลกต่างๆเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้นั่นเองฮะเพราะในการที่จะมีจังหวะตึ๊กตึ๊กตึ๊กอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะก็จะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเป็นเทคนิคการพัตที่ในระดับโลกก็ใช้กัน
ใช่ ต้องค่ะ ต้อง
นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวโปรไวแนะนำเทคนิคเลยครับว่าที่ดีแล้วควรจะเป็นยังไงระดับไหนในการที่ลองลองพัตจริงเลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
เอาตั้งแต่ set up ไปเลยครับอ่า
Setup เราก็ต้อง setup ให้ถูกต้อง
ครับ
ก่อนนะคะเสร็จปุ๊บเมื่อเรา setup เสร็จแล้วจังหวะก็คือหนึ่งและสองและสาม
อืม smooth มากเลยนะฮะ
ลูกที่ได้ speed ที่ไปมันก็จะเท่ากันตลอด
เพราะฉะนั้นแสดงว่าสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยทดสอบหรือทดลองการพัตแบบนี้ควรจะลองพัตให้มันเกาะกลุ่มกันอยู่หรือเปล่าฮะ
ค่ะก็ลองฝึกจากระยะสิบฟุตก่อนก็ได้ค่ะใช่
ใกล้ๆก่อนอ่าโอเคอย่างเมื่อกี้ของโปรไวถ้าเกิดว่าพูดถึงในการพัตไปเนี่ยได้ประมาณกี่ฟุตครับ
เอ่อเมื่อกี้ขึ้นประมาณสิบฟุต
อ่าได้มาสิบฟุตอ่าโอเคเดี๋ยวลองพัตสามลูกดูนะฮะว่าระยะจะเกาะกลุ่มกันไหมนะครับลองดูซิ
ใช่
นี่คือการฝึกแบบง่ายๆนะครับ
หนึ่งและสองและสาม
อืมเกือบจะเป๊ะเลยนะฮะนะฮะเนี่ยนี่คือง่ายๆเลยนะฮะวิธีการเช็คในเรื่องการพัตว่าเราต้องพัตให้เกาะกลุ่มกันอยู่ นั่นคือ consistency หรือความแน่นอนของท่านผู้ชมก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับ
ใช่
วันนี้บอกเลยอันนี้เป็นแค่ อันแรกนะครับของการพัตเออน้ำจิ้มของการพัตนะครับ
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวยังไงก็ตามนะครับ เรายังจะมีนะครับในเรื่องของการพัตต่อจากนี้อีกนะครับในตอนหน้านะครับ วันนี้ต้องขอบคุณโปรไวมากนะครับในเรื่องการพัตในวันนี้นะครับ เป็นเทคนิคนะครับในการหา Tempo ที่เหมาะสมในการพัตของเรานั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ